ไม่มีเลยเงียบ
แล้วเสร็จแล้วมีไฟฟ้ามีนู่นพอตกเย็นยังมืดหมดเลยแล้วก็เงียบ
มืด ตึ๊ดตือ
ไม่มีอ่ะ
มันวังเวงไปไงใช่มันวังเวง
เอาแกรักธรรมชาติวังเวงเกิน
ก็เห็นมันคุยกับฮาเล่อะ
แล้วก็ มัน เหรอ
มันก็แค่คุยกับฮาเล่
เออแล้วไม่มีอะไรทำไงต้องทำไง
วังเวงต้องไปเดินนั่น
คุยกับฮาเล่แล้วก็มีสาวคนนึงนะแกเข้าไปดูเฟซบุ๊ก
แล้วข้างหน้าข้างหน้าท่วมไหม
เหรอ
มีสาวคนนึง
ท่วมหมดแล้วเนี่ยถนนเนี่ย
อ๋อมีสาวชื่ออะไร
ไปไหนไม่ได้เลย
ผมไม่ได้ไปไหนเดือนกว่า
แล้วรอถึงช่องสาม
อ๋อ
ไม่มีก็วันก่อนน้ำท่วมเนี่ย
จะได้ไป search ดูด้วยว่า
เออเข้าไป
มีช่างภาพเจ็ดสีเนี่ยมา
เข้าไปดูเลย
เขาทำอะไร
ตั้ง รถ
อ่ะเหรอ
นะ
ถ่ายทอด
อืม
พาเขาไปเที่ยว
ชม ใหญ่เลย
ถ่ายใน ในคลองอ่ะ ดูสวนกล้วยไม้จะล่มอะไรเขาจะไปทำข่าว
นะ
ปรากฏว่าไปสองวันเราท่วม น้ำมาเนี่ยโอ้โหท่วมกดไซส์นะ มันมาเว้ยเฮ้ยเป็นมาเร็วนะปิ่มปิ่มกระสอบทราย
ถ่ายหนังไว้ป่ะ
แล้วแล้วแล้วรู้จักกับคุณโสภิดาตอนไหน
โอ้ยไม่เขามาชอบภาพถ่ายของเรา กี่รูปกี่รูปสวยหมดอ่ะ ใครว่าจะไม่ชอบ
อ๋อร้านไลท์เลย ไลท์มาร้านร้านครั้งเลย
โอ้โห พอสุดท้ายเขาก็จะแบบลุงสวยหมด
เออ